ความเลวร้ายของคนเรา ก็คือการชอบที่จะพูดถึงแต่ความผิดพลาดของผู้อื่น ฝันเห็นศัตรูคู่อริทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นคู่อริทำนายว่า ในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ หรือเรื่องของสุขภาพของตนเองไว้บ้าง หากคู่อริหรือศัตรูเป็นหญิง ในความฝัน ผู้ฝันนั้นจะมีโชคลาภตามมาภายหลัง และโชคลาภนั้นจะเป็นหญิงที่นำมาสู่ผู้ฝัน หากคู่อริหรือศัตรูในฝันเป็นผู้ชายทำนายว่าให้ระมัดระวังคำพูดไว้บ้างในช่วงนี้ หากไม่ใช่เรื่องของเรา หากผู้ใดฝันว่าได้ต่อสู้ชกต่อยกับศัตรูคู่อริ ในความฝันทำนายว่า ผู้ฝันจะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ปัญหาที่เคยหนักใจนั้นจะเริ่มคลี่คลาย การเงินเริ่มจะมีรายรับเข้ามา โชคลาภนั้นจะได้จากบุคคลที่ใกล้ชิด ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นศัตรูคู่อริ ตัวเลขที่ได้คือ 2 6 5 หรือ 7 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ